สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะ ในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นยังไงกันบ้างเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียวไปจำปาสักหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรเม็ดเดียวเนาะ สำหรับพี่น้องที่ตามแต่จำปาสัก ตามแต่ลาวสตาร์นะคะ ก็ มาสูตร 2นะคะ พี่น้องจ๋ามาสูตร2เนาะ เด่น5กับเด่น2นะคะ เด่น5กับเด่น2นะคะ สำหรับ สูตรเม็ดสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ก็สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ สติสตังไม่ค่อยมีนะคะ วันนี้ ก็สำหรับ ลาวสตาร์นะคะ ออก455นะคะ พี่น้องจ๋า455เนาะ ก็ไม่มานะคะมาแต่จำปาสักนะคะ มา6996ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นมานะคะ มาจำปาสักนะคะ พี่น้องจ๋าลาวสตาร์ก็ ไปสูตร2นะคะ สูตรวัดใจเนาะ สำหรับล่างนะคะ วิ่ง2นะคะมานะคะ ตัววิ่งมา28นะคะ พี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องไปวิ่งไปรูดน่าจะโอเคอยู่นะคะ96มานะคะ662มานะคะ มาทั้ง2อย่างเลยนะคะสำหรับมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับ สูตร1เม็ดเดียวมาของ จำปาสักนะคะ พี่น้องจ๋ามาของจำปาสักนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะถ้าไปวิ่งเข้า28นะคะ ก็ไปตามต่อนะคะ รับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะสำหรับลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ ไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่12นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ ชมด้วยความบันเทิงความเพลิดเพลินนะคะ เพียรชาแนลนะคะ วันที่ 12 นะคะตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ เดือน 4 ปี 64 นะคะ แนวทาง ลาวสตาร์นะคะ บวกจำปาสักนะคะ พี่น้องจ๋า ลายมือไม่สวยแต่ให้หวยแม่นก็พอนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า สายรูดเนาะ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ลงคลิปค่อนข้างที่จะดึกนะคะ วันนี้เนาะ แอดก็ไม่ค่อยว่างนะคะ เม็ดเดียวให้เด่น 9 นะคะ วิ่ง 4 นะคะ พี่น้องจ๋า เรามารูด 9 กันนะคะ เดี๋ยวเน้นให้ตัวที่อยู่ในตารางนะคะ เดี๋ยวเน้นให้เนาะ 90 91 92 93 94 95 96 97 98 และ 99 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ชอบนะคะ 90 นะคะ 92 94 95 96 97 นะคะ เหลืออยู่ 4 ตัวนะคะ ไว้วัดใจเนาะ จะมาหรือไม่มานะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับพี่น้องไม่ชื่นชอบปล่อยผ่านนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ เลิฟๆ นะคะ สวัสดีค่ะ